สองสามเดือนที่ผ่านมานะคะย่างเข้าเดือนที่สี่นะคะ ภายใต้นโยบายก็คือ มหาวิทยาลัยพลังแผ่นดินที่ท่านว่าที่อธิการบดีได้ แถลงต่อสภาไว้นะคะเพราะฉะนั้นด้วยการที่โชคดีก็คือเป็นเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะคะมีท่านอดีตอธิการสองท่านนะคะสามท่านด้วยซ้ำนะคะท่านดรชิรวัฒน์นิตเนนิจเนตรอธิการอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะก็เป็นที่ปรึกษาเพราะฉะนั้นก็ทำงานด้วยความอบอุ่นเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ มหาวิทยาลัยก็ขับเคลื่อนโดยไม่ได้หยุดชะงักในเชิงของการพัฒนาเพราะฉะนั้นเพื่อนอยากให้แจ้งให้เพื่อนพี่น้องชาววิทยาศาสตร์ได้ทราบนะคะในความห่วงใยซึ่งหลายท่านอาจจะห่วงใยตรงนี้อยู่นะดิฉันก็ทำงานเต็มที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะตั้งแต่ที่ดำรงตำแหน่งคณบดีคณะมนุษยศาสตร์มาสี่ปีนะก็เป็นครบวาระตรงนั้นพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยจะขับเคลื่อนไปด้วยนโยบายของมหาวิทยาลัยพลังแผ่นดินนะคะตามที่ท่านอธิการบดีว่าที่อธิการบดีได้แถลงนโยบายไว้ต่อสภาซึ่งวันนี้เดี๋ยวรองแผนนะคะรองนโยบายและแผนก็จะได้พูดถึงยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนตรงนั้นด้วยนะคะ ที่ผ่านมาถามว่าทำอะไรไปบ้างนะคะสองสามเดือนที่ผ่านมาอันที่หนึ่งสิ่งที่ทีมงานพวกเราได้ขับเคลื่อนคือเรื่องของการเลื่อนการเปิดภาคเรียนนะซึ่งเราก็บ่นกันมาโดยตลอดเพื่อให้สอดคล้องกับ ฤดูกาลสอดคล้องกับการปิดเปิดเทอมภาคเรียนของมัธยมนะคะที่พอเราปิดเทอมนะคะเด็กลูกเล็กๆเขาก็เราเปิดเทอมเขาก็ปิดเทอมอยู่นะคะและด้วยเศรษฐกิจนะคะของภาคใต้บ้านเราที่เป็นช่วงซัมเมอร์นะคะเป็นเรื่องของ ยางอาชีพนะคะอาชีพการกรีดยางก็ทำมาหากินไม่ค่อยได้นะคะแล้วก็ด้วยสภาพภูมิอากาศด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะคะก็เลยขยับเลื่อนมาเปิดมิถุนาซึ่งนครศรีธรรมราชกับสงขลาก็เป็นเช่นนั้นนะคะส่วนมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยเก่าก็ยังเปิดเดือนสิงหาคมอยู่นะซึ่งจริงๆแล้วบอกเปิดตามอาเซียนก็ไม่เห็นว่าจะสัมพันธ์กับอาเซียนตรงไหนเท่าไหร่นักนะคะถ้าพวกเราไปดูตรงนั้นนะคะเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองที่ได้ดำเนินการไปในทีมงานที่ทำกันอยู่นะคะก็คือในเรื่องของ ดำเนินการเกี่ยวกับโครงการตามรอยพ่อนะคะซึ่งมีบุคลากรเข้าร่วมประมาณเกือบสามร้อยคนจัดเป็นห้ารุ่นนะคะเพื่อที่จะ ไป ถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ดูโครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านสี่ห้าที่นะคะโครงการช่างหัวมันนะคะโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพเป็นต้นนะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดียกเว้นที่ดิฉันดูผลการประเมินแล้วก็คือที่ต้องปรับปรุงก็คือยานพาหนะนะคะก็ต้องขออภัยในความคลาดเคลื่อนตรงนั้นด้วยนะคะถ้าเพื่อนพี่น้องชาววิทยาศาสตร์ได้ไปร่วมกิจกรรมโครงการที่สามที่ดำเนินการอยู่ก็คือโครงการ พัฒนาลุ่มน้ำตาปี นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นโมเดลที่ดำเนินการจะดำเนินคล้ายๆกับโครงการลุ่มน้ำพัฒนาลุ่มน้ำปากพนังค่ะอันนี้ก็มีหลายยุทธศาสตร์หลายกลุ่มทีเดียวที่กำลังระดมสรรพกำลังภายใต้ของรองนโยบายและแผนนะคะผศ.ดร.มาริสาอินทวงศ์นะที่ท่านช่วยงานนี้อยู่นะคะแล้วก็ เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของ ในเรื่องของที่จะ ดำเนินการสัญญาจ้างนะคะเพื่อนพี่น้องที่มีสัญญาจ้างอยู่หนึ่งปีนะคะตอนนี้ก็ มีนโยบายด้วยว่าที่ท่านอาจารย์บดีตั้งแต่แถลงต่อสภานะที่ทำให้เพื่อนพี่น้องได้มีความมั่นคงในอาชีพเพราะอยู่ประจำหลักสูตรด้วยแต่สัญญาจ้างหนึ่งปีนะความมั่นคงขวัญกำลังใจก็เป็นปัญหาอยู่จึงอยู่ระหว่างดำเนินการที่จะจ้างท่านสามปีนะคะกำลังจะต้องเข้าสภานะคะเห็นชอบเดือนมิถุนายนนี้เดือนมิถุนายนนะคะในการประชุมสภามหาลัยก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจของเพื่อนพ้องน้องพี่ซึ่งถือว่า เป็นศักยภาพของหลักสูตรนะคะของมหาวิทยาลัยนะคะนี่ก็ดำเนินการอยู่นะคะเรื่องที่สามเรื่องที่สี่นะคะก็คือ เราได้มีการทำมาหารายได้เข้ามหาวิทยาลัยนะคะในช่วง สองสามเดือนที่ผ่านมาในเรื่องการจัดสอบครูผู้ช่วยนะเราหยุดชะงักเรื่องนี้ไปนานนะคะอันนี้ดำเนินการโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรชูศักดิ์เอกเพชรนะคะที่สอบครูผู้ช่วยได้ดำเนินการไปแล้วสองครั้งนะคะก็ มีรายได้เข้ามหาวิทยาลัยเพื่อจะมาใช้เป็นสวัสดิการนะคะในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆนะคะแล้วก็ล่าสุดก็จะมีการดำเนินการสอบกพนะของปีนี้กำหนดวันที่สองกรกฎาคมซึ่งเพื่อนพี่น้องคงจะต้องเป็นกรรมการคุมสอบนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการเช่นเดียวกันซึ่งสอบพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ ภายใต้ที่ได้เข้ามา บริหารงานในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะเท่าที่พบก็คือ ในเรื่องของความเสี่ยงของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเดิมปีนี้นะครับงบประมาณปี สองพันหกสิบ มีอยู่เจ็ดตัวชี้วัดนะคะตอนนี้ก็ต้องรายงานสภาทุกเดือน ล่าสุดที่ดิฉันดูแล้วเป็นความเสี่ยงที่น่าจะแก้ไขปัญหายากนะส่วนงานวิจัยการใช้ประโยชน์งานวิจัยต่อชุมชนท้องถิ่นนั้นก็สามารถดำเนินการแก้ปัญหาได้นะคะความเสี่ยงอันดับที่หนึ่งก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษค่ะนะคะ เกณฑ์มาตรฐานสกอนั้นมีการวัดผลภาษาอังกฤษกับบัณฑิตนะคะเรา วัดผลบัณฑิตชั้นปีที่สี่ไปแล้วนะคะปรากฏว่ามีการสอบผ่านน้อยมากนะคะอันนี้จึงเป็นจุดใหญ่ที่คิดว่าความเสี่ยงตัวนี้ก็ยังเป็นความเสี่ยงของปีนี้อยู่คิดว่าไม่สามารถแก้ปัญหาความเสี่ยงได้วันนี้ก็ได้มอบหมายให้สถาบันภาษานะคะได้ไปจัดการคิดหลักสูตรเพื่อที่จะส่งมอบไปยังคณะนะคะเพื่อที่จะไปจัดอบรมนะคะในเรื่องของภาษาอังกฤษเพื่อที่ให้ บัณฑิตนะคะมีมาตรฐานตามที่สกกำหนดไว้ ซึ่งจริงๆแล้วได้คุยกับท่านอาจารย์มนพนะคะท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมเชาชาตินฤดมว่าด้วยเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษ ที่เราลงทุนไปมากมายในเรื่องของการอบรมซึ่งท่านคิดว่าเกิดประโยชน์น้อยกับการอบรมแต่ทำยังไงที่จะให้ภาษาอังกฤษเข้าไปอยู่ใน way of life หรือวิถีชีวิตของนักศึกษาในช่วงของการเรียนการสอนเป็นต้นเพราะฉะนั้นหลักสูตรจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะจัดเข้าไปในเนื้อหารายวิชาซึ่งเราเคยกำหนดกันไปแล้วนะคะว่าให้ดำเนินการรายวิชาสักหนึ่งภาคเรียนสักหนึ่งรายวิชาหรือเรื่องของการสื่อสารหรือการมอบหมายงานอันนี้ขึ้นอยู่กับการออกแบบการเรียนการสอนนะคะที่จะทำให้เด็กได้ฝึกปฏิบัติตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราซื้อ user เอ่อ user ท่านผศปริญญานะคะ น่าจะทราบ ในเรื่องของสถาบันภาษาด้วยก็คือ user ละสามร้อย สามร้อยบาทเพื่อจัดสอบเพราะเสียตังค์ไปหลายหลายบาทนะคะหลายตังค์มากเลยถ้าสอบอย่างเดียวแล้วนักศึกษาสอบไม่ผ่านเพราะกระบวนการพัฒนาจึงมีความสำคัญยิ่งนะคะ ระดับในของมหาวิทยาลัยก็จะทำลำบากนิดนึงเพราะก็หลักสูตรจะทำง่ายคล่องตัวกว่าอันนี้ก็ได้มอบนโยบายไปยังคณบดีทุกคณะนะคะให้ไปขับเคลื่อนเรื่องนี้แล้วการแก้ปัญหาสำหรับปีนี้ก็คือให้ไป จัดการดูแล นักศึกษาชั้นปีที่สามค่ะที่จะพอมีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่คิดว่าพอที่จะ ดูแนวโน้มและถ้าอบรมระยะสั้นๆที่จะผ่านตามเกณฑ์ได้ก็ไปจัดการสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่สามเพราะฉะนั้นฝากหลักสูตรพัฒนาหลักสูตรกรรมการหลักสูตรนะคะของทุกหลักสูตรช่วยกรุณา ปรับ กลยุทธ์ตรงนี้นิดหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้ภาษาอังกฤษของบัณฑิตนั้นเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของอุดมศึกษาค่ะนะคะ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของที่คิดว่าความเสี่ยงยังคงเป็นความเสี่ยงอยู่แล้วก็อาจจะแก้ปัญหาค่อนข้างยากต้องอาศัยความร่วมมือของทุกท่านก็คือเรื่องของ การประหยัดพลังงานค่ะ เราจ่ายค่าไฟเพื่อนพี่น้องชาววิทยาศาสตร์ทราบไหมคะเดือนหนึ่ง บางเดือนสามล้านค่ะ นะคะสามล้านบาท เพราะฉะนั้นเฉพาะงบประมาณแผ่นดินนะคะกับค่าที่เป็นค่าบำรุงการศึกษาของนักศึกษาถ้าเราไม่ช่วยกันประหยัดแทนที่เราจะได้เอางบส่วนนี้ไปทำอย่างอื่นนะคะ เราก็ไม่สามารถดำเนินการได้เพราะฉะนั้นขอความกรุณาได้ช่วย ดูแลนักศึกษาของเรานะคะให้ อยู่ในโหมดของการปิดน้ำปิดไฟประหยัดพลังงานห้องเรียนต่างๆด้วยห้องเรียนห้องน้ำนะคะ หรือตามลาน ของมหาวิทยาลัยต่างๆถ้าเพื่อนพี่น้องได้เห็นได้พบเจอก็โปรดกรุณาแจ้งที่สำนักงานนะคะหรือแจ้งตำรวจของมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งสามล้านไม่ใช่น้อยๆนะคะต่อเดือนเพราะนักศึกษาบางท่านก็อาจจะบอกว่าจ่ายค่าเทอมแล้วช่วยกรุณาได้ทำความเข้าใจกับนักศึกษาด้วยว่าค่าเทอมที่นักศึกษาให้มานั้นเป็นนิดเดียวที่ไม่พอผลสุดท้ายก็เป็นการ ใช้งบประมาณแผ่นดินเข้าไปดำเนินการนะคะ ท่านลองคูณดูหนึ่งปีเท่าไหร่นะคะเดือนหนึ่งเกือบสามล้านเพราะฉะนั้นที่เปิดน้ำเปิดไฟทิ้งนะคะถ้าห้องเรียนทุกห้องถ้า ครูบาอาจารย์ได้ยืนรอให้เขาปิดไฟให้สนิทให้เรียบร้อยก่อนปิดพัดลมเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยออกนะคะทำสักสิบครั้งจะเข้าที่อะตามหลักจิตวิทยาว่ากันอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าเราบอกแค่ครั้งเดียวพอเราเดินออกก่อนนักศึกษาเอ่อไม่ปิดค่ะเพราะดิฉันเคยเจอแล้วก็ต้องพานักศึกษาปิดตามหลังของทุกห้องนะคะทุกห้องเรียนอาคารวิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยวนะสัก สองปีที่แล้วจะเป็นอาคารนั้นก็ บอกนักศึกษาว่าไปดูซิว่าอาจารย์ท่านไหนสอนห้องนี้อยู่พอไปเจอก็อ่าเราก็เก็บชื่อไว้ในใจนะคะแต่รู้เลยว่าท่านไม่ช่วยกันดำเนินนโยบายในเรื่องการประหยัดพลังงานเลยนะคะการปิดน้ำปิดไฟก็เป็นส่วนหนึ่งหรือสวิตช์ไฟของห้องเรียนต่างๆนะคะ นั่นคือความเสี่ยงส่วนความเสี่ยงในเรื่องของการ ใช้ประโยชน์จากงานวิจัยนะคะตอนนี้คิดว่าแก้ปัญหาได้หมดนะคะตอนนี้จากเจ็ดตัวก็เหลืออยู่สองตัว ท่านกรรมการสภาที่เป็นอนุกรรมการในสภาท่านก็เร่งรัด ถ้าเรามหาวิทยาลัยไปชี้แจงว่าอยู่ระหว่างดำเนินการตอนนี้ท่านบอกไปจัดการทำมาว่าดำเนินการถึงขั้นตอนไหนค่ะถึงเรื่องอะไรภาษาอังกฤษนี่ก็เช่นเดียวกันนะบอกว่าอยู่ระหว่างดำเนินการไม่ได้ถามว่าท่านทำเรื่องไปถึงไหนแล้วผลเป็นอย่างไรต้องรายงานนะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของมหาวิทยาลัยที่ประชุมสภาก็จะถูกรายงานตัวบ่งชี้ตัวชี้วัดการประเมินความสำเร็จตัวชี้วัดทุกเดือนค่ะนะคะจึง เรียนมาเพื่อให้ท่านได้ทราบบริบทนะคะ อันที่สองนะคะเรื่องของที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะตั้งแต่รับงานก็คือในเรื่องของการใช้งบประมาณการทำโครงการนะคะซึ่งจะมีหลากหลายมากดิฉันคิดว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนี่มีงบประมาณเพียงพอนะคะในการที่จะบริหารจัดการและก็ถ้าคลี่งบประมาณกันดีๆถ้าดำเนินการอย่างประหยัดมีประสิทธิภาพนะคะคุ้มทุนคุ้มค่าสามารถที่จะจัดเงินไป จัดการติดแอร์ที่พวกเราบ่นกันอยู่เนี่ยนะได้เกือบทุกอาคารค่ะคิดว่าอย่างนั้นนะคะก็เคยเป็นคณบดีและก็เป็นรองคณบดีฝ่าย วางแผนอยู่ก่อนนะคะก็จะรู้ว่ากระบวนการในการพิจารณางบประมาณนะคะจะต้องคลี่รายละเอียดเยอะๆหน่อยนะและก็ต้องมีประสิทธิภาพมีกรรมการประเมิน ท่านหนึ่งนะคะมาประเมินที่มหาวิทยาลัยของเราแล้วก็ท่านเห็นโครงการของเราแต่ละโครงท่านบอกว่าโอ้งบเยอะมากนะคะ มหาลัยราชภัฏสุราษฎร์งบเยอะนะที่มหาลัยท่านนี่โครงการละเจ็ดพันเนี่ยโครงการละหมื่นสองนะเจ็ดพันหมื่นสองแต่ของเราที่เท่าที่ดิฉันดูบางหน่วยงานมีกระดาษบันทึกข้อความมาแผ่นเดียวขออนุญาตใช้งบเก้าหมื่นแปด นะคะขออนุญาตใช้งบห้าหมื่นสี่ด้วยบัญ